โอ้ปรากฏน้ำโขง โอ้เหลือใจเลยปลาในตัวใหญ่แท้ ปลา ปลาในตัวใหญ่มาก
ต้องกายเพื่อน
ตองกาย
ต้องกายปากกาย
ปลา
ตีปลาเกิ้งใหม่ๆไอ้ว่าจะเต้นเมื่อยเขากูรีเขา
ฝากเมื่อเวียกเมื่อนะ
นี่ตัวใหญ่
ก็เลยน้องสิขายเอา
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่เนี่ย
ลงละตัวไหน
ซื้อไปสวรรณเขตบ่
ซื้อไปสวรรณเขตไปไปฝากไปเฮา
สองโตปลาปลาพอสองโตบ่
อืม
พอแล้วเอาคนคนเอาลายกันเด้
หาโลหก
ห้าโล ห้าโลหก
ได้โฟมบ่ไอ้น้องจะโฟมมาใส่ให้
แถมโฟมน่าจะบอกก็ต้องแถมมันล่ะ
โดยถึงล้านก็แปดสิบห้านาย
เท่าไหร่ก็
ถึงล้านหนึ่งก็แปดสิบห้าเอาเบิร์ดนี่บ่
อ๋อเอาตัวเดียวได้บ่นี่
ลายเอาตัวหนึ่งก็ลาย
ตัวหนึ่งเท่าไหร่ตัวหนึ่งตัว
บอลน้องเอาแต่ล้านหนึ่งน้ำกระไหลน้องรูดให้อาพิเศษแปดสิบพันน้องรูด
ปลาในมีตัวตัวใหญ่เป็นตะก้อยแซ่บ
นี่บ่อแจ๊บจัดหนักด้วยครับทุกคนมี
ปลาปลาพอปลาปึ้งบ่ได้เอาบ่ปลาพอปลาปึ้งนั่นได้
ซื้อปลาไปฝากพ่อเฒ่านะบ่าวแจ๊บ
คือมี
จะหา
เอาไอ้เอาเอา
ที่สวรรณเขตนะครับ
คือมีหนังเค็มด้วยครับบ่อแจ๊บซื้อไปฝากพ่อตา
ใส่กล่องโฟมไปเลย
ก็มีปลา
อู้แต่ออนซ่อนปลาข้าเจ้าเนาะ
ในราคาห้าแสนกีบ
สวัสดีครับนี่นะฮะ ความหวังหมู่บ้าน ซื้อเพื่อลูกเพื่อเมียซื้อปลาไปฝากพ่อเฒ่าครับบ่าวแจ๊บนะครับผม คนที่ไปสวรรณเขตเนาะ ส่วนพวกผมก็จะกลับไปประเทศไทยกทม ซื้อปลา โอ้หลายโลเติบครับ ใส่ลังใส่น้ำแข็งอัดน้ำแข็ง เอาไปให้พ่อเฒ่าเนาะอยู่บ้านแล้วก็คอครับแล้วก็ครอบครัวนะครับ ทางเมียเนาะ ความหวังของหมู่บ้านเนี่ยนี่ โอ้ ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้ <laughs> โอ้
เออเออได้ได้
<laughs> ซื้อปลามาแบก แบกไปหุ่นแบกกลับมาหมองเก่า เอา นะครับเดี๋ยวไปส่งบ่าวแจ๊บขึ้นรถ ไปสวรรณเขตนะครับผม ความหวังครอบครัวครับ นี่คือความหวังของครอบครัวด้วยนี่
ต้องได้กินดีนะ
เออ ต้องให้พ่อเฒ่าได้กินเนาะ
อันเบียร์นี่วะ อันเบียร์แพ็คเครื่อง
เออ
ความหวังของครัว
ความหวังของครอบครัว โอเค <laughs> เห็นน้อรถจอดอยู่ไสน้อมัน
ลงไว้อย่างเงี้ยคอยกินเป็นน้ำแม่
นักเติมได้จักโลดิบ้าแจ๊บ
มันลายกู พอได้สิบกิโลเลยจ้ะเลย
สิบกิโล
เออผมแข็งมัน
ปอด บ่รวมน้ำแข็งบ่
มันโลลงแข็งอะไรเพราะว่ามัน มันประมาณแปดโลนะหนู
ปลากับแปดโลน้ำแข็งประมาณสักสองสามโล
แข็งประมาณห้าโล
โอ้น้ำแข็งห้าโล โอ้นี่ความหวังของครอบครัวครับ เอาไปฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่บ้าน สวรรณเขตนะครับ เดี๋ยวไปส่งบ่าวแจ๊บขึ้นรถเนาะ ขึ้นรถอยู่คิวรถนะครับ เดี๋ยวรอน้องตาดำมาเจ้าของรถ
อืม เดี๋ยวไปทอดเราค้าอีกบวง
โอ้ ส่งบ่าวแจ๊บได้ป่ะเนี่ย เมื่อสวรรณเขต
เราแยกแยกทางกันตรงนี้ก่อน เจออีกทีก็กรุงเทพมหานครครับ เป็นงานนั่นไปไปไปถ่ายงานอะไรผมเนาะ
อันนี้
อ๋อ
หอพระราชพิธี
พระราชพิธีใช่
ไปนะ
ที่ท้องสนามหลวง
บางกันนี่บางกันนี่มันถ่ายมันเลยบิวปังๆเลย
มีอยู่ เอฟ ซี บอกอยู่ เดี๋ยวพากันเข้ากรุงเทพได้แล้ว ถ่ายงานพระราชพิธี
อืม
แต่ว่าคือยังขาดอยู่อย่างหนึ่งที่พอต้นยังยังยังอยาก จะอยากกินนะคือป่นกบทุกคนมาประเทศลาว
อ้ายบ่เว้าน้องเฮ็ดแซ่บ
มาประเทศลาวเราต้องกินป่นกบปลาดุกนาเพราะว่าอยู่ที่ไทยเรามันค่อนข้างจะหากินยาก
อืม บ่บอก
อืม
สิได้เฮ็ด
สิ่งที่พอต้นอยาก
ปากเซไม่มีนะ
พอยอันนี้เฮ็ดแซ่บไอ้โบ
อะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ที่จะว่าว่าเมื่อกี้
ป่นกบนะ
อืม
มีแต่เขามีแต่เขาไม่ได้ขายแต่เราไม่ได้มาซื้อมาซื้อมาทำ
ไม่มี
เราทำเอง
เอง เราทำเอง
อิหลี ปากเซไม่มี
เอิญเจ้ากบบอกสิ
เขาเรียกว่าละเอียดกบ
โอ้โห
ละเอียดกบ ละเอียดกบ
คนกบ
เอิญว่าบดกบซะ
เพิ่นบ่ตีตาเดียวพ่อใหญ่อัตตปือ
ว้า
อืม
หัวเราอาจจะปืน
เดี๋ยวเราเขียนอัตตปือ
บ่
อยู่ไป ลูกเล่า
ท่านผู้ชมเพิ่นคอมเมนต์จักส่อง ของอ้ายได้ว่า คนลาวนำกันสมาเว้าไทยแต่อยากหัวเพิ่นว่า
อ๋อ
มีมีหลายอยู่ดอกนั่นผู้อยากว่า
มันมันก็มันก็แล้วมันก็แล้วแต่คือผม
ตลกเนาะเออแม่นความเล่าแม่นความเล่าว่า
จะผมจะพูดไทยเยอะนะครับ เพราะว่าคนที่ดูผมก็คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคือเราทำคอนเทนต์เนาะ
บางคนเขาก็ บางคนเขาก็ฟังไม่เข้าใจภาษาลาวเนาะ
ก็มีบางคนก็บอกทำไมไม่พูดไทยไปเลยคนจะได้ไม่ไม่ต้องแบบมานั่งแปลอีกเนี่ย
อืม อืม
อ๋อ
ก็สื่อสารภาษาไทยเลยง่ายกว่า
ภาษากลางเลย
ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะฟังรู้ทั้งหมดนะบางคนไทยบางคนเขาฟังรู้แค่
ภาษาไทย
แนวนี้มันสิบ่ไรเว้าเล่าวอันสบายดี สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมมาตลาดเล่าเรื่องครับ ตอนนี้ข่อยมาตลาดเล่าเรื่องต้องได้แปลทุก
โอ้สองซับสองซับ
มีคนแปล
สองซับ
สองซับเลย
เออ
คนฟังยางเมื่อยไหม
เออเอาแบบนั้นบ่เอาแบบนั้นบ่
อ่าที่คนฟังกันใช่ปะน้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม เป็นไปท่านนั่นน้องนั่นได้ป่ะทีเนี่ย จะเอาไทยก็เอาจะเอาลาวก็เอานะ
อืม
ขี่ลงไปแหลกเงินแน่ ค่าเหล็กไว้ค่าดาน
อยากเงินกีบเป็นเงินบาทป่ะ
เงินบาทเป็นเงินกีบ
เดี๋ยวเขาพอถึงเรื่องนี้ตอนแรกอ่ะเขาไป
หกเจ็ดหก ไทยสารวันนี่แห่งของหลาย
เออน้องเดียวเขาไปย่านนั่นนี่พ่อมอะไรย่านตาบ่เห็นพ่ออ้ายยังเขาว่าไปนั่นเขา
แม่ น
อ
ย่านื
ม มันครับ
มีหยังกับเบิงแย่งน้องในเด้อไอ้อ้าย
โอ้ยเบิ่งอยู่แล้ว
เอ้า
เดียว
ฟูวิวฟูวิว
เจ้ามือไงบ่ดูหึ <laughs> จักหน่อย แม่ถือหวยแม่ซื้อใหม่ อึบ
เอา โอ้ย ประตูถ่ายคลิปอยู่หัน
โอ้ สามหาว
รถตู้ด่วนพิเศษปากเซสวรรค์เซโน
อันเดรถตู้
นี่บ่
ปากเซ่สวรรค์เซโน
เอาละ
ลงเซโนเลยเด้อเพื่อนเด้อ
นี่เด้อเขาไปซื้อปีอยู่ไหนน่ะ
นี่นี่บ่
แม่นทันเด
ลงก่อนใหม่ลงก่อนพี่น้องเอ้ยบัด
ไปไปสิพาไปส่ง
ถ่ายแม่ประตูถ่ายคลิปดิ
นี่นะออกบ้านได้อยู่
ฮะ ครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาเอานี่มาเอาน้ำมาหลายยาไป
โอ้นี่บอกคิวรถ
ไปแบกไปแบกอ่ะถ่ายคลิปที่ ถ่ายคลิปที่เจ้า ถ่ายคลิปไปหมดดิ
เอา
ฮะ
โอ้
กินได้เลยคลิปที่ไหน
ไปนี่ก่อน
ส่งเบาแจ๊บครับไปสวรรณเขตโอ้ย
เอาจะไปใช้ในสำคัญเนี่ย
ความหวังของครอบครัว ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่เดินทางมา
กินก็อีก
ได้เห็น พี่น้องนะครับ ที่มาอยู่ร่วมกัน
เอาจะไปใส่ด้วยเนี่ย
อ่าที่ไปไปสวรรค์
ไปสวรรค์
ของฝากจากปากเซ่ได้เนี่ยมาปากเซ่มาบ้านเจ้าเด้
ตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ
อ่ะ
จะไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเมีย
ได้หนังได้ปลาโอ
นี่แหละคือความหวังของครอบครัวครับพี่น้องครับเบาแจบนะ
้ แมน
อาจจะในไลฟ์โมเมนต์ที่เบาแจบเปิด เดินทาง ในบ้านเนาะ เยอะที่ของครอบครัวตลอดเลย
นี่บอกคิวรถ
ได้มองซื้อปีละ
นี่ครับคิวรถเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว
ปากเซ่สอนเขตเซโน่
มีตู้เลยว่าท้ายบูท้ายปีนะ
ไปเซโน่
โอ้เรียบร้อย มันสองคนเลย
นั่งขาได้เลยบ่
เท่าไหร่อ่ะ
ที่เธอเนาะ คนหนึ่งสองแสนสองแสนกีบ
ไปไปคนเดียวแล้ว
โอ้โห
บอลแจ๊บเนี่ยมันจะไปบ้าน
นี่ครับความหวังของครอบครัว
เปิดว่า
เป็นยังจะคือหิวนะแต่หิวไม่มากเลย
อันนี้ปลาเลย
ป้า
คือต้องยอมรับว่า แหล่งปลาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะในในภาคใต้นะเป็นปากเซ่
โอ้
เพราะว่าปลาเป็นหลายปลาแม่น้ำของปลาธรรมชาติ
หนังวัวหนังควายนะ
อันนี้หนังควายเออหนังเข้มก็ได้
เยี่ยม
คือเอาไปฝากกันนะคือของเราตรงนี้เอง
อันนี้คือหนังควายท่านผู้ชมครับคือหนังเค็มนะเอาไปเอาไป
ไปฝาก
เผาไฟ
แมน
ค้อนทุบทุบทุบ
ทุบแล้วกินได้
กินได้เนาะ
แซ่บ
ตอนนี้หน่อยกินกับข้าวเหนียวกันเสียบมา
แซ่บ
ไปซื้อตัวที่นี่
ตัวกันมาเดี๋ยวเขาก็เด้อ
นี่เลยพี่น้องไอ้เนี่ยความหวังของครอบครัวเราแจบเนี่ยตอนหลังที่เราก็ป่านไปเคยแต่ที่
นะครับ ไปหาครอบครัวนะครับ
มาส่งมาอีกทีนึงนะ มาปากเซ่
ตอนนี้อยู่ปากเซ่เนาะอยู่คิวรถนะครับ คิวรถที่จะไป เซโน ไปสวรรณเขตนะครับ
เรียบเรียบ นำจากเพื่อนคือเลี้ยงมาโดยตลอด เพื่อนคนนี้ มาโดยตลอดทุกคนเลยไหมทีเดียวเลยเลี้ยงทุกคน
ยอม
เลี้ยงเลี้ยงคนคนอื่น
ไป
ได้ก่อนเนาะ
นี่
รถอ่อนม่วงเนาะ
อันนี้คือความหวังของครอบครัวอันนี้คือปี้เนาะ
สิบนาที อันนี้ก็คือว่า เพื่อนเนาะคือว่าพ่อเพื่อน แต่จริงๆเอาน้ำตลอดแหละเดี๋ยวของพ่อ
พารถแจ๊บ และสิ่งที่เรา มาในประเทศลาวเราจะได้เห็นตลอดว่าเราจะ สังเกตว่ามันจะมีสินค้าไทยนะ
แน่นอน
อืม
ทุกจุดเนาะทุกจุดเนาะบอกวงเนาะ
และกระซอยนะ
แม่น
คือ
อันนี้ไม่เฉพาะคนปากเซนะไม่เฉพาะคนปากเซนะที่ชอบสินค้าไทยทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศลาว
ไม่ใช่ว่าโอ้ปากเซมันใกล้ประเทศไทย มีสินค้าไทยไม่ใช่นะครับทุกที่นะครับ ต่อให้ชายแดนเวียดนามก็มีสินค้าไทยนะครับอันนี้พูดเลยนะ สินค้าไทยมีหมดทุกที่เนี่ย เบอร์ดี้ ซีวิต
ชีวิต
ก็ไวตามิล
นมไวตามิล
ไอ้แล้วก็ไอ้เขาเรียกซอยนะดัตมิล
โอเคนะครับ ผมกับมาส่ง บ่าวแจ๊บนะฮะ เดินทางไปสะหวันนะเขตนะครับ ไปหาครอบครัวเนาะ
บอกครอบครัวรอกินเนี่ย
จากปากเซนะครับ
ต้องบอกบอกคนแรกก่อนขึ้น น้องออมเนาะดีกว่าเด้อ
อ้าว
ว่าอันนี้คือ พี่โบส่งขรถอายเด้อเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อเขาจากปากเซ่เพราะว่าของปลานี่ไอเห็นว่าอยู่สวนบ้านเฮาไอเคยถามเลยราคามัน
อ่า
อืมโอ
แพง
อื้ ม
มันแพงเลยก็ เบิ่งมันบ่อยากสดปานใดอันนี้คือว่ามันใหม่ๆเลยนะก็เลยซื้อไปนะ แล้วก็ปลาตัวใหญ่ซึ่งบ่เจ็บเองก็บ่เคยได้กินดอกปลาแม่น้ำของนะเคยกินแต่ปลาแม่แม่ปลาห้วย
อ่า
แล้วก็นางนางเนาะอันนี้มันบ่บูดบ่เน่าบ่เสียเด้ มันเฮ็ดโดยกรรมวิธีของ เขาเอิ้นหยังแบบ
มักบ่เอือบมัก
มักกรรมวิธีแบบคนโบราณที่เฮ็ดมาสืบทอดกันมานะ
อืมเก็บรักษา
แม่นเก็บรักษา
หนังควาย
บูดเน่าเสีย เอาไปเฮาก็เก็บกินได้ตลอดเนาะ
เอา
สมมุติเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปบ่ได้ไปหาเกี่ยวข้าวเรากินก็ขึ้นมากับเผาหนัง พอน้องเอามาเกี่ยวข้าวเนาะกลับมาจากไทยเกี่ยวข้าวซอยพ่อแม่แล้วก็เตรียมงานพร้อม นะ
หากินเด้อหากินเด้อนะฮะน้องอ้อมแล้วก็พ่อแม่อยู่
เออ
แล้วก็พอแม่
ทางบ้านนะ
ป้าอยู่นี่ตัวใหญ่สองตัวเนาะก็จะแบ่งเป็นสองครอบครัวเนาะครอบครัวเมียแล้วก็ครอบครัวพ่อ ปลา
ปลาเครื่อง
ปลาปลาครึ่ง
ปลาเครื่อง
แม่นเป็นปลาครึ่ง
ปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำโขงบ้านเฮา
มันเอิ้นปลากดบอกเพื่อน
เอา
อ่ะ
เอาครับ
ปลาเครื่องปลา
ปลาครึ่ง
ก็ขอให้
คดกับปลาคดเด้
คนละอย่างบอก
บ่าวแจ๊บเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวแยกแยกทางกับเพื่อนนะตรงนี้ก็คือว่า
ไป ไป
ไปหาครอบครัวกลับไปหาครอบครัวเนาะ
ไปสอนเขตก่อนงูกลับบ้านก่อน
ถ้าของตรงรถไปก่อนรถกับสิขี่รถกันเองก่อน
กรุงเทพก่อน
อันใด
อันนี้คือรถนะรถที่เราจะ
คันนี้แหละ
มินิบัสบ่
ไปกัน
ไปเนาะ
อ่า
รถ
เป็นรถตู้เนาะไปเซโน
อ๋อมินิบัสรถตู้
มัน
คล้ายๆมินิบัสแต่รถตู้นะครับ
ประจำปลายทางครับ ทั่วที่ไปเวียงจันทน์น่ะ
เขาเอิ้นรถตู้
มันอาจจะระยะไกลนะ เป็นคันนี้แหละ
มีภาษาเกาหลีนำ
ที่ไป
เกาหลี
บ่
รถเกาหลี
รถเกาหลี
มา โชคดีบอแจ๊บ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อก็คือว่า
มาบอแจ๊บโชคดี
หมู่คือกันเนาะพากันเดินทางด้วยความปลอดภัยไม่ใช่ก่อนพอกันอีกวันสองสามวันข้างหน้า
เนาะ
เดี๋ยวผมตามไปทีหลัง
โอเคคือตอนนี้คือเขามาส่งกันมาทำมากัน
โอเคครับ
โชคดีบอแจ๊บ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมมามาส่งบ่าวแจ๊บเนาะ
จุดหมายเขาคือ ไปพุ่นแล้วก็พอกันอยู่ท้องสนามหลวงเนาะ
ไป สะหวันนะเขตไปหา
งาน
อ่า
พระราชพิธี
บ้านแฟนเพิ่นนะไปเยี่ยมพ่อตาพ่อ
ไปแล้ว
แม่เฒ่านะครับสำหรับ
บ๊ายบาย
โชคดีโบไป
คลิปนี้
บ๊ายบาย
โชคดีบาตูโชคดีโชคดี
ขอตัวลาไปก่อน
รักปลอดภัยเด้อ
ไม่
สวัสดีครับ
ไปแล้วแจ๊บ
นะ
ไปแล้วไปหากัน บ๊ายบาย
ไปปลอดภัยไป
ไป อันนี้ก็
เดินทางกลับ
ส่งบอแจ๊บขึ้นรถนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเดินทางไปที่ช่องเล็กนะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลขสามใต้
กทมนะครับผม